คำถามที่ 3 ครับ เคยมีคนกล่าวเอาไว้ครับ และส่วนใหญ่เราในที่นี้ก็จะใช้คำกล่าวนี้กันบ่อยๆ ครับว่าอยากเป็นแบบไหน ให้คบคนแบบนั้นถูกต้องไหมครับ ทีนี้ครับผมอยากจะฟังการขยายความของบอสที่จะต้องตอบคำถามนี้ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแบบเห็นภาพชัดเจนและคิดยังไงกับประโยคนี้แรนดอมครับ เอาละ ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้แล้วครับแม่ปันครับ 3 นาทีจับเวลาครับ
โอ้โห สองคนแรกเปิดมาแสลงเลยอ่ะขอกำลังใจหน่อยค่ะ ต้องบอกว่า คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากแล้วปันเชื่อว่า ใครหลายๆคน เคยได้ยินคำพูดคบคนแบบไหนเราจะเป็นคนแบบนั้นใช่หรือไม่ใช่คะ ใช่หรือไม่ใช่คะ ต้องบอกว่าตัวปันเองเป็นคนหนึ่งนะที่เมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจในคำถามนี้เลยไม่เคยเข้าใจในคำตอบของเรื่องของการคบคนเลยเพราะ13ปีที่เราทำงานประจำ13ปีที่เราต้องใช้ชีวิตกับการงานเลี้ยงชีวิตโดยการที่เรามีแค่ fixed mindset ที่ หาเช้ากินค่ำแต่พอวันหนึ่งอะค่ะที่เราเริ่มเข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนสังคมในเรื่องของการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเราเลยเข้าใจว่าคนรอบข้างทิศทั้ง6มีส่วนสำคัญกับชีวิตของเรามากๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเก่งมันง่ายมากๆเลยค่ะคุณแค่เอาตัวคุณนะคะมาไล่ล้อมอยู่ในสังคมรวมกันคนเก่งๆเห็นด้วยไหมคะ ต่อให้วันนี้เรายังไม่เก่งคุณเชื่อเหอะนะคะ คุณนะจะค่อยๆเก็บความคิดเก็บการกระทำค่ะของคนเหล่านั้นค่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยๆเก่งเองนะคะต้องบอกว่านะคะเขาบอกว่าเราจะเป็นกฎค่าเฉลี่ยของคน5คน ที่ไล่ล้อมอยู่รอบตัวเรานะคะที่เราใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันคุณจำไว้เลยค่ะถ้าคุณอยากมีกฎค่าเฉลี่ยแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นคุณจงคบคนนะที่สูงกว่าคุณถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรายังไม่เก่ง เราเข้ามาคบกับพี่ๆเก่งๆใน The iCon ได้ไหมคะ ได้ไม่ได้ หรือเราเป็นคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ใน The iCon เรามีตัวอย่างความสำเร็จมากมายอ่ะที่ให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยวันนี้รุ่นพี่เราเขาพร้อมเป็นต้นแบบนะคะในการที่จะทำให้เราเห็นเลยว่าเอ้ยความสำเร็จมันไม่ยากวันนี้นะคะเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราคบคนมีผลสำคัญกับชีวิตมากๆนะคะเหมือนนะคะมงคลชีวิตนะ38ประการของพระพุทธเจ้านะคะยังให้ข้อแรกคืออะไรคะ เลิกอะไร เลิกคบคนพาลข้อที่สองอะไร ให้คบบัณฑิต เห็นไหมคะ ขนาดพระพุทธเจ้ายังบอกเราเลยว่า การคบคนสำคัญกับชีวิตมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ตัวปันเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตจากการที่เราเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะเชื่อมั่นเลยว่าทุกคนสามารถมาเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนชีวิตนะกับนะคนเก่งๆ คนสำเร็จที่ The iCon ได้แน่นอนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสปันครับ